สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ KM Talk ค่ะ เพราะทุกความรู้ที่แบ่งปันคือพลังแห่งการขับเคลื่อนองค์กรค่ะ และวันนี้นะคะเราก็อยู่ในบรรยากาศวันแห่งความรักนะคะ ซึ่งถ้าพูดถึงความรักเนี่ยค่ะ ก็ไม่ได้หมายถึงแต่เรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างผู้คนเพียงอย่างเดียวค่ะ วันนี้เราจึงจะมาชวนพูดคุยกันในหัวข้อ Fall in Love with Your Health and Work Life ค่ะ ซึ่งวันนี้ค่ะเราก็เลยจะมีผู้เชี่ยวชาญมาแบ่งปันเคล็ดลับดีๆ เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพและก็การใช้ชีวิตในที่ทำงานค่ะ ขอต้อนรับหัวหน้าพีท พัชรพงศ์วิริยะธรรมเจริญ หัวหน้างานพัฒนาองค์กรค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ FC พี่พีทเยอะมากเลยนะคะ หลังกล้องเสียงกรีดกราดมากเลย เป็นไงบ้างคะพี่พีชช่วงนี้
สบายดีครับ
ใช่ไหมคะ ดูหน้าตาสดใสสมกับเป็นเทศกาลวาเลนไทน์เดือนนี้เลย แสดงว่าพี่พีต้องมีเคล็ดลับที่ดีในการดูแลตัวเอง ดูแลสุขภาพมาแนะนำน้องๆแน่เลย ทางฝ่าย HR เราเองเนี่ยค่ะ ทีมงานก็ได้มีการรวบรวมข้อมูลมาแล้วว่า การเริ่มต้นรักตัวเองเนี่ยสามารถทำได้ง่ายๆ โดย 3 วิธี แต่ว่าเราเริ่มที่วิธีแรกเลย ก็คือในเรื่องของ Love your body ค่ะ การ love your body ก็คือบรรดาสาวออฟฟิศหนุ่มออฟฟิศอย่างเราเนี่ยค่ะ นั่งทำงานนานๆ ก็อาจจะมีอาการปวดคอตึงคอบ่าไหล่อะไรต่างๆ แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาออกกำลังกายบ้างอะไรอย่างนี้ พี่พีทพอจะมีเคล็ดลับหรือเทคนิคอะไรแนะนำในเรื่องนี้บ้างคะ
อย่างแรกก็คือต้องมารู้จักในเรื่องของสิ่งที่เรามักจะพูดกันก็คือเรื่องของตัว Office Syndrome นะครับ Office Syndrome เนี่ยเป็นปัญหาที่เกิดกับบุคคลที่ทำงานเป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็จะมีภาวะของอาการปวดตึงกล้ามเนื้อบริเวณหลังคอบ่าหรือบริเวณหลังส่วนล่างนะครับ ซึ่งตรงนี้มันก็จะนำมาสู่ในเรื่องของปัญหาหรืออุปสรรคการทำงานในอนาคตได้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว Office Syndrome เนี่ยหากเราจะดูเหตุปัจจัยในเรื่องของการที่ทำให้เกิดปัญหาตรงนี้อาจจะแบ่งออกเป็น 3 อย่างมองง่ายๆเลยก็คือในเรื่องอันที่ 1 คือเรื่องของพฤติกรรมการใช้งานเรานะครับ ซึ่งเรามีการใช้งานท่าใดท่าหนึ่งเป็นระยะเวลานานๆหรือว่ามีการใช้งานที่ผิดนะครับเราก็ทำให้เกิดอาการปวดหลังตามมานะครับ ปัจจัยที่2นะครับก็เป็นเรื่องของการที่เราใช้ท่าทางในการทำงานที่ไม่ถูกต้องนะครับแล้วก็จะนำมาสู่ในเรื่องของภาวะของปัญหาการปวดกล้ามเนื้อตามมานะครับส่วนปัจจัยส่วนที่3นะครับก็จะเป็นเรื่องของอุปกรณ์นะครับ ถ้าเราสังเกตอุปกรณ์ที่ใช้ในสำนักงานส่วนใหญ่นะครับ ก็จะเป็นการออกแบบมาในลักษณะของการที่ถูกนำเข้ามาจากต่างประเทศนะครับ ซึ่งตรงนี้มันจะมีการออกแบบที่มีการวัดในสัดส่วนของคนยุโรปหรือว่าเป็นชาวต่างชาตินะครับ ซึ่งมีลักษณะอาจจะยังไม่เหมาะสมกับคนไทยนะทำให้เรา ใช้งานในลักษณะที่มันมีการผิดปกตินะครับซึ่งสังเกตง่ายๆอย่างเช่นสมมุติเวลาเรานั่งเก้าอี้นะครับเราอาจจะนั่งหลังไม่สุดนะครับเราจะต้องเลื่อนตัวมาข้างหน้าเพื่อให้เราสามารถทำงานได้ถนัดมากขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้เกิดภาวะปัญหาออฟฟิศซินโดรมตามมานะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นปัจจัยหลักๆ3ปัจจัยนะครับที่นำมาสู่ภาวะของปัญหาการปวดกล้ามเนื้อเรื้อรังในบุคคลที่ทำงานในออฟฟิศครับ
อันนี้ก็เป็นสาเหตุของปัญหาปวดเมื่อยคอบ่าไหล่หรือออฟฟิศซินโดรมที่แบบหลายๆคนเป็นกันนะคะ แล้วมันจะมีวิธีแก้ไขหรือเทคนิคในการดูแลปัญหาเนี้ยที่มันเกิดขึ้นแล้วยังไงบ้างคะ
ครับอย่างแรกนะครับต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าถ้าเป็นลักษณะของการที่ทำงานท่าใดท่าหนึ่งเป็นเวลานานๆนะครับมันก็จะมีลักษณะของการที่กล้ามเนื้อถูกอยู่ในภาวะที่มีการหดรั้งหรือถูกยืดเหยียดเป็นระยะเวลานานนะครับก็ถ้าสมมุติว่าท่านั้นนะครับมีลักษณะของการถูกหดรั้งเป็นระยะเวลานานนะครับเราอาจจะใช้วิธีของการยืดกล้ามเนื้อแต่ในปัญหาส่วนใหญ่นะครับสิ่งที่มักเกิดขึ้นก็คือกล้ามเนื้อถูกยืดเหยียดเป็นระยะเวลานานอย่างเช่นเรานั่งห่อไหล่ หรือว่านั่งเอียงคอไปข้างใดข้างหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นในการรักษาหรือการที่จะบรรเทาอาการเหล่านี้เบื้องต้นได้นะครับก็อาจจะแนะนำเป็นวิธีของการออกกำลังกายที่เป็นท่าเฉพาะของการรักษาอาการปวดนะครับซึ่งคนส่วนใหญ่จะเข้าใจในลักษณะของการที่จะไปต้องยืดเหยียดกล้ามเนื้อบริเวณส่วนนั้นซึ่งปัญหาที่ตามมาก็คือว่าการรักษาเนี่ยแค่บรรเทาเบื้องต้นแต่นำมาสู่เรื่องของปัญหาการปวดเรื้อรังตามมาแล้วก็ปัญหาของอาการปวดไม่หายสักทีนะครับก็จะทำให้เกิดความรำคาญในการทำงานนะครับ
ก็เข้าใจขึ้นเยอะเลยค่ะถึงที่มาปัญหาแล้วก็วิธีการแก้ไขเวลาเราเป็นออฟฟิศซินโดรมนั่งนานๆเนี่ยอาจจะแบบมีภาวะคอยืดปวดคอปวดแขนก็อาจจะต้องไปแบบ เข้าห้องกายภาพหาหมอนวดหรือว่าออกกำลังกายกันบ้างนะคะแต่ว่าถ้าเกิดสมมติไม่มีเวลาจริงๆเนี่ยเราสามารถทำเป็นพวก mini workout เบาๆเล็กๆอย่างเช่นเราจะขึ้นบันไดไปส่งเอกสารที่อีก2ชั้นข้างบนเราก็อาจจะใช้การเดินขึ้นบันไดแทนไม่ต้องใช้ลิฟต์ประหยัดไฟให้องค์กรเราไปด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าจะ squat ที่โต๊ะทำงานเราก็ได้แต่ว่าเพื่อนๆก็ไม่ต้องตกใจถ้าเพื่อนโต๊ะข้างลุกขึ้นมา squat อะไรอย่างงี้ นะคะได้ไหมคะ
ได้ครับก็คือว่าจริงๆแล้วมันอาจจะมีในเรื่องของการใช้ยกตัวอย่างอย่างเช่นคอมพิวเตอร์นะครับก็คือว่าในลักษณะของระดับการใช้ในระดับสายตานะครับมันอาจจะต้องมีการหาอุปกรณ์หรือว่าหาหนังสือมาหนุนให้อยู่ในระดับสายตาที่แบบสามารถมองเห็นแล้วก็ลดภาวะการปวดคอได้หรือว่ากรณีที่เก้าอี้อาจจะไม่เหมาะสมกับเราเราอาจจะหาหมอนหรือหาอุปกรณ์ใดๆมารองบริเวณหลังนะครับเพื่อลดอาการปวดตึงบริเวณหลังตรงนี้ก็จะเป็นการช่วยในเรื่องของ การทำให้เกิดปัญหาอาการปวดเรื้อรังของกล้ามเนื้อนะครับ
ต่อไปค่ะ เป็นในเรื่องของ Love Your Food ค่ะ คือการเลือกทานอาหารที่ดีมีประโยชน์ เราชาวออฟฟิศหลายๆคนเนี่ยค่ะ อาจจะไม่ได้ดูแลใส่ใจในเรื่องของการเลือกอาหารการกินมากมาย กินฟาสต์ฟู้ดบ้าง กินแบบขนมขบเคี้ยวระหว่างทำงานบ้าง หรือว่าอย่างง่ายก็คือทานอาหารร้านสะดวกซื้อทานอาหารเวฟบ่อยๆอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายเท่าที่ควร เรื่องนี้ค่ะ พี่พีทมีเทคนิคในการเลือกการกินยังไงบ้างคะ
ก็ถ้าเป็นเรื่องของอาหารการกินนะครับปัญหาส่วนใหญ่เนี่ย เกิดจากการที่เราซื้ออาหารที่เป็นลักษณะของการที่ให้ร้านทำมาเป็นสำเร็จรูปนะครับก็ถ้าสมมุติว่าเราสะดวกเราอาจจะทำอาหารเองตรงนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่เข้ามาช่วยนะครับเราสามารถเลือกอาหารที่ในมุมที่มันมีประโยชน์อย่างเช่นแต่เดิมเนี่ยอาจจะเป็นเขาใช้น้ำมันพืชนะครับเราอาจจะเลือกมาใช้เรื่องของน้ำมันมะกอกหรือว่าลดปริมาณน้ำมันลดปริมาณผงชูรสลดเค็มลดหวานนะครับก็จะช่วยได้ในเรื่องของการดูแลสุขภาพเรื่องของการกินหรือว่ากรณีที่เราต้องนั่งทำงานนานๆนะครับเราอาจจะหา snack จากเดิมที่เรากินขนมขบเคี้ยวที่เป็นแป้งเป็นอะไรครับเราอาจจะมาหาพวกถั่วหรือว่าเป็นพวกอาหารที่มันมีประโยชน์ไขมันน้อยตรงนี้ก็จะเข้ามาช่วยอย่างหนึ่งที่จะช่วยทำให้ในเรื่องของการกินเนี่ยมีประโยชน์นะครับหรือว่าในเรื่องของการทานอาหารชอบทานอาหารดึกๆหรือว่าทำงานดึกๆแล้วเราจะต้องมีของกินมาด้วยนะครับตรงนี้ก็อาจจะเลือกทานอาหารเป็นช่วงเย็นเป็นอาหารที่มีเป็นพวกผักหรือว่าเป็นอาหารที่เป็นเนื้อปลาหรือว่าเนื้อสัตว์ที่ย่อยง่ายแล้วก็เลือกผักปริมาณของไฟเบอร์สูงนะครับตรงนี้ก็จะเข้ามาช่วยประโยชน์หรือว่าถ้าสมมติว่าที่สุดแล้วจริงๆก็คืออาจจะเลือกการทานน้ำเพิ่มขึ้นตรงนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่เข้ามาช่วยในการลดอาการหิวหรือกระหายน้ำเบื้องต้นนะครับ
ฟังดูแล้วก็เหมือนจะไม่ยากนะคะ หรืออาจจะยากสำหรับบางคนที่ไม่มีเวลาในการทำอาหารเตรียมอาหาร แต่เราก็สามารถเลือกสั่งอาหารเลือกซื้ออาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย อย่างเช่น เวลาสมมติเราไปร้านตามสั่งขอหวานน้อยคือขอรสจัดหรือว่าขอเป็นไม่ใส่ผงชูรสอะไรประมาณนี้ลดโซเดียมอะไรที่เท่าที่เราทำได้ก็ค่อยๆทำค่อยๆปรับพฤติกรรมไปทีละเล็กละน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ผ่านไป2เรื่องแล้วกับการ Love your body love your food แล้วที่สำคัญเรื่องสุดท้ายเลยจะขาดไม่ได้ในเรื่องของการ love your mind ค่ะ คือในเรื่องของจิตวิญญาณค่ะ สุขภาพจิตคุณภาพชีวิตในที่ทำงานนะคะ หลายๆคนนะคะที่ทำงานมาแล้วเป็นเวลานานก็อาจจะเกิดภาวะเครียดสะสมหรือภาวะหมดไฟในการทำงาน ตรงนี้ค่ะเราสามารถมีแนวคิดหรือว่าเทคนิคยังไงในการบริหารจัดการปัญหานี้คะ
สำหรับเรื่องจิตใจนะครับก็เป็นปัญหากับหลายๆคนนะครับในเรื่องของการทำงานนะครับจริงๆแล้วสิ่งหนึ่งที่เราอาจจะต้องไปค้นหาตัวเองก็คือว่า เรามีกิจกรรม สิ่งไหนที่เราชอบทำหรือว่ากิจกรรมสิ่งไหนที่เราทำแล้วมันมีความสุขนะครับเราอาจจะไปลองทำกิจกรรมนั้นดูซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นการลดระดับความเครียดหรือเปลี่ยนบรรยากาศได้นะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นเราอาจจะไม่ได้เป็นคนที่ชอบออกกำลังกายเราอาจจะเป็นคนที่ชอบช้อปปิ้งแต่เราอาจจะเป็นคนที่ว่าไม่มีเงินเพราะฉะนั้นเวลาเราเครียดเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องไปจ่ายเงินเพื่อซื้อของแต่เราเลือกที่จะไปเดินออกกำลังกายช้อปปิ้งในห้างซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นการลดความเครียดได้ระดับหนึ่งเพราะเราไปทำในสิ่งที่เราชอบหรือบางคนที่ชอบเล่นกีฬานะครับก็จะไปเล่นกีฬาที่เราชอบอยากจะระบายแต่ไม่รู้จะระบายยังไงนะครับก็อาจจะไปเล่นพวกแบดมินตันไปเล่นฟุตบอลตรงนี้ก็จะสามารถทำให้เราลดระดับความเครียดได้ระดับหนึ่งหรือว่าเอาง่ายๆนะครับก็ถ้าสมมุติว่าเราไม่ชอบไปไหนก็ใช้ในลักษณะของการเปลี่ยนบรรยากาศที่ทำงานนะครับอาจจะเป็นการเปลี่ยนมุมโต๊ะของการทำงานหรือว่าจัดโต๊ะใหม่การเปลี่ยนลักษณะรูปแบบของการที่จะพูดคุยกับเพื่อนในที่ทำงานมากขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าเราสังเกตได้ง่ายๆนะครับในปัจจุบันเนี่ยเราจะใช้ในลักษณะของการสื่อสารโดยใช้โซเชียลเยอะเราจะอยู่แต่ในมือถือปฏิสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนร่วมงานก็จะน้อยลงเพราะฉะนั้นเราอาจจะลองหลีกเลี่ยงเรื่องของการใช้โทรศัพท์สักพักนึงหันมามีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนในงานมากขึ้นตรงนี้ก็จะเป็นการพูดคุยเพื่อลดความเครียดหรือว่าลดปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นมาภายหลังได้ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยเข้ามาทำให้สภาวะจิตใจดีขึ้นนะครับ
ก็เราต้องรู้จักฮีลใจตัวเองนะคะ ซึ่งการฮีลใจของแต่ละคนก็อาจจะแตกต่างกันไปตามความชื่นชอบนะคะ หางานอดิเรกทำแก้เครียดต่างๆ เปลี่ยนบรรยากาศในการทำงานจัดโต๊ะทำงานใหม่ หรือว่าวาง planning ต่างๆ ให้ชัดเจนเหมือนเคยอ่านเราได้ข้อมูลมาว่าแบบคนเราจะสามารถมีสมาธิอยู่ได้เพียงแค่ 20 นาทีหรือ 30 นาทีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ โดยแบบถ้าสมมติทำงานที่ใช้สมองใช้ความคิดหนักมากๆเราก็ควรที่จะจัดเวลาให้ตัวเองพัก 5 นาทีเดินไปชงกาแฟสูดอากาศบนดาดฟ้าอะไรอย่างนี้ แต่ช่วงนี้อาจจะไม่ได้สูดอากาศไม่ได้ฝุ่น PM ทุกอย่าง 3 อย่างที่กล่าวมาค่ะเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยค่ะ ที่ทางผู้เชี่ยวชาญของเราพี่พีทนะคะ ได้แนะนำมาว่าการเริ่มต้นรู้จักรักตัวเอง love your body and work life แต่ว่าทั้ง 3 อย่างเนี่ยจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าไม่มีในเรื่องของการนำมาใช้แล้วก็เกิดการเปลี่ยนแปลงจริง
ก็จะขออนุญาตยกตัวอย่างแล้วกันนะครับก็เป็นทฤษฎีที่ส่วนใหญ่ใช้นะครับแล้วก็เป็นทฤษฎีที่เรารู้จักในเรื่องของ Change Management นะครับก็คือจะเป็นทฤษฎี ADKAR Model นะครับก็จะเป็นทฤษฎีเรื่องของการบริหารการเปลี่ยนแปลงนะครับก็จะประกอบด้วยตัว A นะครับตัว awareness นะครับในเรื่องของการสร้างการตระหนักรู้นะครับเรื่องของตัว D คือ Desire การสร้างแรงปรารถนา ตัว K นะครับในเรื่องของการให้ความรู้หรือว่าเป็นเรื่องของ knowledge นะครับตัว A เป็นเรื่องของ ability นะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายเป็นเรื่องของ reinforcement นะครับในเรื่องของการสร้างแรงจูงใจนะครับก็ในเรื่องของการนำมาใช้นะครับเราอาจจะยกตัวอย่างง่ายๆกับเรื่องของการที่ love body love food หรือว่า love mind นะครับก็ยกตัวอย่างอย่างง่ายๆก็คือว่าถ้าสมมุติว่าเราต้องการจะลดน้ำหนักตัวเองลดความอ้วนของเรานะครับสิ่งแรกคือเราต้องรู้จักตัวเองก่อนว่าณตอนนี้นะเราน้ำหนักเกินแล้วหรือว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างแล้วนะครับก็คือในเรื่องของการสร้าง awareness เรามีความตระหนักรู้ว่า พออ้วนไปอาจจะมีโรคตามมาทั้งโรคเบาหวานโรคความดันนะครับพอเรามีเรื่องของการตระหนักรู้เราก็มาสร้างแรงปรารถนาให้ตัวเองว่าเราตั้งเป้าตัวเองว่า จะทำยังไงกับมันก็คือว่าเราอาจจะตั้งเป้าหมายในการลดน้ำหนัก1เดือน1กิโลอย่างเงี้ยครับเอาง่ายๆแล้วเราจะทำยังไงเราก็ต้องไปดูในเรื่องของ knowledge ในเรื่องของความรู้นะครับก็มีทั้งเรื่องของการออกกำลังกายการทานอาหารตรงนี้ก็พอเรามีเรื่องของความรู้เนี่ยเราจะเอากิจกรรมเหล่านี้มาใช้ยังไงทั้งเรื่องของการไปทำออกกำลังกายจะวางวินัยของตัวเองเป็นยังไงบ้างอาจจะออกกำลังกายครั้งละ20นาทีอาทิตย์ละ3ครั้งตรงนี้อาจจะเป็นเป้าหมายเบื้องต้นที่จะทำให้มันเกิดขึ้นก่อนในลักษณะของกิจกรรมนะครับสุดท้ายสิ่งที่ยากที่สุดของการเปลี่ยนแปลงก็คือเรื่องของ reinforcement เราจะสร้างแรงจูงใจยังไงนะครับเพราะว่าถ้าเรามัวแต่ไปออกกำลังกายอย่างเดียวบางคนก็จะเบื่อหน่ายกับการออกกำลังกายแบบเดิมเราอาจจะเปลี่ยนกิจกรรมการออกกำลังกายจากเดิมที่เราเป็นการออกกำลังกายแบบเดินเปลี่ยนเป็นจักรยานเป็นวิ่งไปช้อปปิ้งทางนี้ทางนั้นเราอาจจะให้รางวัลตัวเองเราลดน้ำหนักมาแล้วคือว่าเรางดอาหารพยายามควบคุมวินัยกับตัวเองเราอาจจะลองไปกินสัก1วันให้รางวัลกับตัวเองไปกินชาบูไปกินหมูกระทะอันนี้ก็ไม่ผิดนะครับซึ่งตรงนี้ถ้าเราสามารถบริหารการเปลี่ยนแปลงได้นะครับเรามีความรู้ความเข้าใจสามารถทำได้ปฏิบัติได้พอปฏิบัติซ้ำๆก็เกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมตรงนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นแล้วก็โมเดลนี้เราสามารถมาปรับเปลี่ยนกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงหรือพัฒนาองค์กรได้นะครับ
ค่ะท้ายนี้ค่ะพี่พีทมีอะไรจะฝากเพิ่มเติมถึงน้องๆไหมคะ
มีจะฝากไว้ตอนสุดท้ายแล้วกันนะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้ในเรื่องของความรู้นะครับมันมีความรู้มีสื่อหลายทางที่เข้ามานะครับสิ่งหนึ่งที่เราเองในฐานะที่เป็นบุคลากรเราอาจจะต้องใช้ หลักของการคิดวิเคราะห์ในการเลือกเสพสื่อนะครับสื่อที่มันมีประโยชน์มาจากต้นทางที่มันมีความน่าเชื่อถือไหมมันมีหลักการและเหตุผลที่สามารถเอามาใช้ได้ไหมสุดท้ายก็คือในเรื่องของการเอามาสื่อที่เอามาใช้นะครับสามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับการทำงานได้ไหมนะครับก็จะเป็นประโยชน์ในการที่เราจะเอาไปใช้ในเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันรวมถึงการพัฒนาองค์กรในอนาคตได้ด้วยนะครับ
ดีมากๆเลยค่ะ วันนี้ก็ได้เคล็ดลับดีๆที่ทำให้เรารู้สึก fall in love with your health and work life มากๆเลยนะคะ พี่พีชก็ได้ฝากเคล็ดลับอะไรแล้วก็แชร์ทริคดีๆไปให้เพื่อนๆน้องๆฟังกันท้ายนี้ค่ะ ก็อยากจะฝากติดตามกิจกรรมดีๆของฝ่ายทรัพยากรบุคคลนะคะ ที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการสร้าง Happy Work Life นะคะ พื้นที่เล็กๆในการเป็นองค์กรแห่งความสุข รวมถึงการเป็นองค์กรแห่งการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะสำหรับวันนี้
มาร่วมแรงร่วมใจ
Happy Valentine ค่ะ
แบ่งปันความรู้ไป เพื่ออนาคตที่สดใส ของวงการกีฬาไทย แบ่งปันความรู้กันเถอะให้ทุกคนได้เปิดใจร่วมสร้างพลังให้เติบโต เพื่อก้าวต่อไปอย่างยิ่งใหญ่